อ่ะฮัลโหลฮัลโหลท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองกับยากุซ่าเกมใหม่ ของ PG เราเล่นไปแล้วนะครับใน อีกหนึ่งยุทธนะครับแบบหมุนแล้วก็เหมือนจะแตกด้วยนะ วันนี้ท่านผู้ชมนะครับเราอยู่กับรูปแบบของการซื้อฟรีนะครับกับคอนเทนต์ซื้อไปเรื่อยในช่อง X2 นะท่านผู้ชมเราจะซื้อแบบใจเย็นๆที่สุด โดยการไล่จากเบ็ดหนึ่งขึ้นไป นะครับใจเย็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับบางทีใจเย็นก็ไม่ใช่ว่าจะดีหรอกนะผู้ชมเพราะว่า
やるしかねえ。
ไล่เบ็ดไม่ทันบางทีมันแตกก่อนนะครับ ต้องดูว่าจังหวะดีแค่ไหนเนี่ย คงไม่ได้อธิบายอะไรมากเราเล่นไปแล้ว สำหรับฟีเจอร์เกมทั้งตัวคูณและสัญลักษณ์ที่เข้าเนี่ย นะครับไม่ได้อธิบายแล้วล่ะเนาะตัวคูณ คล้ายๆมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคล้ายๆเบเกอรี่โบนันซ่าท่านผู้ชมแต่ว่า ของยากุซ่าเนี่ยจะไม่หายไปนะครับมันจะค้างเลยมันจะค้างอยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็เมื่อไรที่สัญลักษณ์มันเข้ามันก็จะเอามารวมกันแล้วก็เอามาคูณให้นะครับ น้ำมูกก็ไหลแล้วตอนนี้ น่าจะไม่ค่อยดีครับไม้แรกผ่านไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
見事だ。
ไปต่อไป2นะครับ ค่อยๆซื้อไปก่อน
ああ、覚悟はできてるか。
ไม่เข้าเลยแต่จริงๆนะครับ ดูจาก ฟีเจอร์นะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นเกมที่ตัวคูณเยอะอยู่นะครับ นอกจากจะตัวคูณเพิ่มขึ้นจาก สัญลักษณ์ที่เข้าตรงกับช่องตัวคูณนะครับแล้วก็ยังมีไอตัวสัญลักษณ์ยากุซ่าเนี่ย เพิ่มตัวคูณให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเยอะมากเห็นไหมแป๊บเดียวตัวคูณเยอะมากนะครับถ้าเข้าแบบดูดิคูณ19อย่างเงี้ยท่านผู้ชม แต่มาดูได้น้อยนะ ตัวแพงๆไม่ค่อยลงอย่างที่บอก ไง ตามสเต็ปของเกมประเภทนี้ หมุนสุดท้าย โอ้ดูตัวคูณดิเรียงกันแม่ง โอ้ยเยอะๆทั้งนั้น อุ้ย โอ้สัญลักษณ์ที่มันเรียงกันไม่ได้หรอ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
素晴らしい結果だ。
ไป4ไป3ก่อน อุ้ย1 2 3 4 5มาไป5 ตัวเว้ย
ああ、覚悟はできてるか。
ดูดิเงียบ กว่าจะเข้าได้ สวยวาย อุ้ยนั่นแหละ ต้องเยอะๆอย่างนี้ มันต้องเยอะๆอย่างนี้
俺にかなうわけがない。
โอเคอีก 9หมุน ข้ามเบ็ด เหลือข้ามเบ็ดเลย
見事だ。
โคตรกาก
よくやった。
เอายังไงไปเบ็ด5เลยเนาะ5แล้ว10 5แล้ว10มันยังไม่มีไม้แตกดีๆเดี๋ยวเผื่อสุ่มจังหวะดีๆได้
やるしかねえ。
ผู้ดูตัวคูณมาแล้ว ได้เพิ่มไปอีก ไปก่อน นี่ ดูตัวคูณเยอะมาก ได้ใช้หรือเปล่าแค่นั้น ดูดิคูณ15คูณ10กันเต็มเลยครับผมนี่ วายมีเชื่อมไป ไม่ได้ โอเค
雑魚が俺に勝てると思うな。
8หมุน อุ้ย โอเค สวย
これが実力の差だ。
คูณเยอะนะครับ ดูตัวคูณดิ
覚えておけ。
ยกเว้นไอตัวกลางน้อยสุด ยังไม่เข้าเลยว่ะ มันมีวายแท้ๆ โอเค ยังอุตส่าห์จะขาดทุนได้
見事だ。
ไปเบสิกเลย มา บายเศษพอดี สวยครับ
ああ、覚悟はできてるか。
โอ้พลาดแล้ว ไหนอะได้อยู่ไหมดอกนี้10 กริบกับ700ที่หายไป เข้าไหม ยากเลยท่านผู้ชมนะครับ โอเคเราจะย้ำลงไปเลยนะ
悲しい結果だ。
มานี่ขนาดใจเย็นแล้วนะเนี่ยไป10
わあ、
สักไม้ว่ะ
覚悟はできてるか。
สักไม้ที่แบบบึ้มบั้มไปเลย มาเข้าครับหน้ากาก พอตัวแพงมาเร็ว ตัวคูณก็ไม่มีนะครับอันนี้ได้อยู่ วายได้สวย
俺にかなうわけがない。
โอ้โห300แล้วก็ อุ้ยนี่ได้ตัวแพง แพงแล้วเหรอ แพงแล้วแหละแค่นี้แหละ เอา โคตรนิ่มโอ้โหไม่ พลาดไม้นี้ได้อยู่
雑魚が俺に勝てると思うな。
ขออีกนิดนึง โอ้ไม่ถึงจริงๆไม่ท่านผู้ชมไม่ได้ครับ
見事だ。
จะเล่นเบ็ด 20ซะหน่อย
よくやった。
เอา มันไม่ได้ครับต้องเบ็ด10ต่อ
やるしかねえ。
โอ้ หวังจะต่อทุน ผมบอกเลยว่าไม้นี้ เรียบร้อย ไม่น่าจะเหลือให้ลุ้นละ ได้อะไรเนี่ย 120 แม่งจบแล้วท่านผู้ชม
ふん、
อ่ะ
見事だ。
ได้เบ็ด10อีกไม้หนึ่งแหละแบบนี้ถ้าไม่แตกไม้นี้คือ ลากันเลย
わあ、覚悟はできてるか。
อุ้ย ไม่เข้าเลย เดี๋ยวว่าสวย ไอ้วาย เข้าหรอ นี่ไง สวยมาก ขออีกนิด เยอะมาก ดีอยู่ เอ๊ อุ้ย ไอตัวยากุซ่านี่มันรวมกันได้ไหม สวยสุดๆ ท่านผู้ชมเอาละ ต้องมีละ เบ็ด3 เอ้ย เบ็ด20 สวยมาก พอจะสวยมาสวยไม้นี้เอ
これが実力の差だ。覚えておけ。
อ เอาทำไม โอ้โห ทำไมทำอย่างเงี้ย เงียบเลยที่เหลือ อ้าว ได้อยู่ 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 โอ้ย
素晴らしい結果だ。
เดี๋ยวเรา ซัดกันต่อกับ เบ็ด20 ไป 1,500 เนี่ย ได้ลุ้นเฉยท่านผู้ชม 3 ตัวก็พอแล้ว
わあ、
นะครับ ขอให้มันเข้าก็พอ
覚悟はできてるか。
มันไปเอาดอกนั้นดอกสุดท้ายเลยท่านผู้ชม ตัวคูณมา อย่าว่า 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 โคตรเกลือ โคตรกาก ไม่เอานะ
見事だ。
เกลือแล้ว
よくやった。
300เบ็ด5ได้ มัน คือสรุปแล้วมันก็แม่ง บทมันจะแตกเนี่ยจะเบ็ดไหนมันก็แตกนะครับ
やるしかねえ。
อุ้ยวายเชื่อมได้ตัวแพงเอ้ยนี่ไง ฟื้นสวย ได้วายเนี่ยยากุซ่าไหมขอร้อง ไงล่ะท่านผู้ชมเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงแต่เอ้ยมันเลื่อนลงมาต่อกันที่ตึงก็ได้เป็นไงพอเป็นเบ็ด 5เป็นไง
俺にかなうわけがない。
มันก็ยังฟื้นได้เนาะ โอเค
ふん、
วันหลังให้นั่งเงียบๆนะครับอย่าพูดมากมันบอก
見事だ。
นี่อ่ะ เอาใหม่แก้มือดิเฮ้ยผมว่างี้ อยากได้ เท่าไหร่วะมันต้องเท่าไหร่วะ เป็น30เนี่ย2โอ้ไกลเกินว่ะไม่เป็นไรเล่นเลยดีกว่าจะไปหมุนหาทุนไกลเกินเอ้ากดผิดไม่เป็นไร มา ไม่ต้องหาทุนเล่นเลย
ああ、覚悟はできてるか。
โอเค
貴様が俺に勝てると思うな。
เฮ้ย เยี่ยมเอาเจ้าป่ะ เอาให้หน่อยดิ โอ้โห พอมึงมาเบ็ดแพงมึงก็เหมือนเดิมมาแหละ
素晴らしい結果だ。
ทำไมวะ ถอยลงไป ไม่จบไม่สิ้นสู้กันอยู่นี่แหละไป
ああ、覚悟はできてるか。
พอเบ็ดแพงนี่ หายนะครับไม่ตรงไม่แตก พอกลับมาเบ็ดน้อยๆก็ต่อลมหายใจขึ้นไปนี่ฉลาดนะเนี่ย เข้าใจเลี้ยงไข่ดีท่านผู้ชม เอา ผมว่าจบเร็วๆนี้แหละดันไง300ได้เบ็ด4 เบ็ด4ที่เราไม่เคยเล่น
見事だ。よくやった。
แต่ถ้าแม่งเล่นแล้วมันขึ้นมาอีกนี่แปลกๆแล้ว แต่ก็มีความแต่ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี แต่มันเริ่มจะกวนๆแล้ว พอไปเบ็ดแพงๆแล้วไม่แตกนะครับพอลดลงมาหน่อย
やるしかねえ。
เอาละเริ่มเข้าตัวแพงๆแล้ว นั่นไง เริ่มละ ใช่หรือเปล่า ตัวคูณเริ่มมาเนี่ย ตัวแพงๆเริ่มเห็น เอาวะ หรือว่าจะใช่ท่านผู้ชมควรเล่นเบ็ดน้อยๆหรอ ดูตัวคูณดิ อุ้ย ไม่น่าจะรอดโอเคท่านผู้ชม พอคือพอจบคือจบนะครับไม่น่าจะได้ว่า อ่ะ 200-300 100เก็บไว้ กินข้าวเหอะนะครับไป เดี๋ยวเราเจอกันนะผู้ชมในคอนเทนต์ต่อไปดีกว่านะครับสำหรับเกมใหม่ยากุซ่าประมาณนี้เราเล่นแล้วนะทั้งแบบหมุนแล้วก็แบบ ซื้อนะครับครบกันหมดทุกๆคอลเลกชันผู้ชมไอ้เชี่ยมาเฉย มาเฉยเห็นไหม
これが実力の差だ。
บอกแล้ว
覚えておけ。
ค่อนข้างกวนนะครับ
見事だ。
สุดๆนะครับแบบจะปิดคลิปสงสัยต้องพูดแบบนี้ประมาณ ทุกหมุนอะเดี๋ยวมันเข้าเองใช่ไหม อ้าว ผมให้อีกไม้หนึ่งอะแถมๆนะครับแบบเร็วๆ คือมัน
ああ、
ดูออกแล้วแหละท่านผู้ชมนะครับ
覚悟はできてるか。
คือถ้ามันจะแตกมันก็เข้าไปแล้วแหละ มันมีไม้ที่แบบดีๆอยู่ ไม้หนึ่งเห็นได้ชัดเลยคือแบบดีมาก นะครับแต่มันเป็น bet น้อยนะก็คือ bet 4เอ้ย bet 4หรือ bet 5วะลืม bet 5ป่ะ bet 5ไอ้ bet 5ป่ะ เสียดายที่ bet นั้นมันไม่เป็น bet แพงๆไปเลยไม่งั้นมันก็คงจบๆไปแล้วนะครับ พอเป็น bet ที่แบบ มันแตก ดีๆ ก็ bet น้อยไปนะครับพอเป็น bet แพงที่พอที่จะแบบจบคลิปได้เลยนี่ก็ ไม่ได้อะท่านผู้ชมมันไม่แตกนะครับ อ่ะ6หมุนสุดท้าย มาแล้ว100
俺にかなうわけがない。
เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปบ่ายนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน นะครับ อย่าแม่งเอาเรื่องว่ะแผนนี้ได้ดี
雑魚が俺に勝てると思うな。
แผนนี้ดีแผนนี้ดี แผนนี้ดี ได้เฉย ไงอะ แม่งเท่ดีว่ะ
これが実力の差だ。覚えておけ。
ได้เฉยไปไง แผนนี้ดีท่านผู้ชม ตามเปเนาะ เหี้ย อันเนี้ยถ้าขึ้นไป
素晴らしい結果だ。
bet แพงเนี่ยดูนะ เนี่ย bet 10ขึ้นไปเนี่ยผมว่าแพงละ10 20นี่คือ bet
ああ、
โยนเงินทิ้งนะครับเรียกมันว่างั้น
覚悟はできてるか。
จริงดูกดแบบรัวๆเลย ขออภัยนะที่ต้องทำงี้มันไปอีกรูปแบบหนึ่งนะผู้ชมนะลองเล่นดูใครที่เป็นคนเล่นแบบ กดหน้าจอก็จะมี feel อีก feel หนึ่งนะ เรามาดู พอขึ้นมา bet 10เป็นยังไง นะครับแตกต่างไหมพอ1ไม่ต้อง1ต้อง4 bet 4 bet 5ไม่เกินนี้คือดีมาก พอขึ้นมา bet 10ยืนยังไงเดี๋ยวดูมีวายเชื่อมใช่ไหมไม่ได้ อ่ะ4หมุนสุดท้าย บอกเลยว่า ชัดเจนหรือเปล่าเมื่อกี้ก็หมุนสุดท้ายนะที่มันเข้านะ รู้เรื่องท่านผู้ชมอ่ะ
見事だ。
พอคือพอครับใจอยากพออยู่แล้วมันไม่ไหวละนะครับไม่แตกหรอกอ่ะไปละเจอกันท่านผู้ชม20นาทีผ่าน
よくやった。
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ